โอ้โห
โอ้โฮ
ดูที่นี่ดิ บริษัท Poppy Playtime บริษัทผลิตของเล่นอันดับหนึ่งของโลกโอ้ยใหญ่โตมโหฬารเลยนะเนี่ย
ย่า เฮ้ย ไม่ต้องพูดแล้วขโมยดีกว่า
ฉันชอบหลายตัวเลยอะ ตุ๊กตาที่นี่เนี่ยโอ้โฮ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โฮสัญชาตญาณ
นี่ฉันบอกเลยนะว่ามันร้างมาหลายปีแล้ว หมายความว่าพวกเราเนี่ยอาจจะขโมยของเล่นอืมขโมยของเล่นที่นี่ได้ยังไงล่ะแหมจะ
สะอาด
จริง ๆ พวกเราเป็นคนดีไม่ใช่เหรอ
มาล้างสะองสะอาดอะไรกัน
คนดีน่ะ
ฮะ
เราแบบพวกเราเป็นคนดีกันแล้ว
นายเป็นคนดีเหรอฉันเห็นทุก part นายก็ไม่ดีนะนะเข้าไปขโมยของบ้านชาวบ้านน่ะ
เออ
เขาเรียกว่า เจอของตกไปเก็บมา ได้ไหม?
แหมตกมากมั้งครั้งที่แล้วนาย
อ้าว
ขโมยทั้งโซฟาทั้งโต๊ะทั้งหม้อหุงข้าวเขาเลย
โอ้ นายคิดไปเองแหละ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปสำรวจที่บริษัทนี้ดีกว่าว่าเขาหลงเหลือของอะไรบ้างนี
เอออยากรู้อะ
่ก่อนอื่นเรามาที่นี่ก่อนดีไหมล่ะตรงนี้เขาเขียนว่า
ไปดูด้วยไปดูด้วย อะไรอะ
gift shop ด้วยนะอาจจะมีพวกของเล่นอะไรบางอย่างก็ได้
อืม ของขวัญ งี้เหรอ?
ขอโทษนะครับโอ้
โอ้โฮ
โว้ว
อุ้ยรถไฟสุดอลังการปูนปูนชึกจักชึกจัก
เฮ้ย
ฉันอยากขึ้นไปนั่งอะนั่งได้ไหมอะ?
ชึกจักชึกจัก
แต่รถไฟหน้ามันพิลึกกึกกือนะ
เฮ้ย จะดีเหรอขึ้นไปนั่งแบบนั้นน่ะฉันรู้สึกว่ารางมันดูไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่เลยเอานั่นพี่ไม้
มันมีหน้ามันมีฟัน
<laughs> นายนี่ไปเหยียบอะไรเอ๊ะเดี๋ยว
<chuckles>
ฮะ
นี่ทุก
เฮ้ย
อะไร
คน
เฮ้ยทำไมมันถอยหลังอะ
ที่พวกนายเหยียบอยู่อะนี่มันหีบสมบัติของเล่นนี่นา
เฮ้ย เรารวยแล้วล่ะ ในหีบนี้มันต้องมีของเล่นอยู่เยอะแน่เลยอะ ฉันจะไปขาย
เฮ้ยมันมีสวิตช์
สสวิตช์
ไหน
เอามาทำไมอะ?
นั่นน่ะดิฉันว่านะสวิตช์พวกนี้เนี่ยอาจจะเอาไว้ใช้ไขปริศนาอะไรบางอย่างเผลอๆประตูรักษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ยอาจจะล็อกไว้แน่นหนาฉันจะเอาอันนี้นี่แหละไปทำการปลดล็อกประตู
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพวกนาย
นาย นาย
ฮะ
นายเคยได้ยินข่าวเปล่าว่าโรงงานที่นี่เนี่ยเขาผลิตของเล่นขายเยอะมาก ฉันว่านะเขาปล่อยร้างแบบนี้แล้วของเนี่ยยังใช้ได้อยู่เลยอะ มันต้องมีแหล่งเก็บเงินในนี้แน่นอน
ใช่โอ้โฮ
เออ
ก่อนอื่นเนี่ยเราเลาะรถไฟนี่ไปก่อนเลยได้ไหมเอ๊ยพี่ไม้พี่ไม้ทำรถไฟ
อ้าว มันถอยหลังอะ
ขึ้นไปเหรอ?
เฮ้ยหัวนายทรงพลังมากดูดิโมน
<chuckles>
มง มง
ๆโอ้โฮมัน
เฮ้ยชึบ
ก็ตอนนี้แหละเราเริ่มไปดูห้องต่อไปเลยดีกว่าชั้นของเล่นตรงนี้เนี่ยโดนเด็กเกรียนมาขโมยหมดแล้วโอ้โฮมีคนมาคิดเหมือนเราด้วยเหรอเนี่ยฉันเปล่าฉันเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งที่สามเอง
นายใช่ไหม? โถ่เอ๊ย
ไม่
นึกว่ามาก่อน
ๆ ๆเด็กเกรียนมีอยู่ สาม คนตอนเนี้ย เราไม่เกรียนจุ๊บแจงไม่เกรียน
ใคร
นายนั่นแหละ
นายแล้วแหละ
อา
อ้าว
เด็กเกรียน เด็กเกรียน
<chuckles>
เด็กเกรียน
ฉันไม่ใช่เด็กเกรียนนะเฟ้ยโถ่เอ๊ยห้องต่อไปเป็นห้อง Security รู้สึกว่าด้านในนี้เนี่ยจะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่สามารถเข้าได้เฉพาะ
นี่ ไปๆ ๆ
staff เท่านั้นน่ะ
แต่เราไม่ใช่สตาฟ เราจะเข้าไปได้เหรอ?
อืมข้างในมีกล้องวงจรปิดด้วยนะเฮ้
โอ้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนพวกนายลืมไปเหรอว่าฉันน่ะมีกุญแจอยู
เอ่
ไปเอามาจากไหนอะ?
อจริงด้วย
อ้าวก็เมื่อกี้ไงนายจำไม่ได้เหรอ
ในกล่องไง
อ๋อไอ้สวิตช์อะนะ
ใช่เปิด
จัดไปสิ
อืม
ได้เปิดได้เปิดได้
เข้า
โอ้โฮ
ๆ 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 ๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบรักษาความปลอดภัยพวกนายลองดู
ว้าว
ฮะ
ในหีบสิ มีมืออะไรก็ไม่รู้สีฟ้าๆ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นของเล่นที่ยังหลงเหลืออยู่ในบริษัทนี้แน่นอนฮืด
แปะ
โอ้
ปี้
โอ๊ย
แง
เฮ้
เต็มหน้าเลยฉันขอร้องบ้างดิอืดแบะ
นี่แหละแปะ โอ้ยอันนี้มันคือเครื่องเป่ายิงฉุบอัตโนมัติแน่นอนอ่ะพี่ไม้เป่ายิงฉุบ
<laughs>
ชุบ
โรงงานแห่งนี้เนี่ยมันมีเรื่องประหลาดอยู่เขาว่ากันว่าอยู่ดีๆคนงานก็หายสาบสูญไปเผลอๆนะอาจจะโดนฆาตกรรมแล้วก็หมกอยู่ในนี้ก็ได้อะ
มีอะไรล่ะ
โอ้ยนายคิดมากไปเองไม่มีหรอกนา
คิดมากฉันฉันคิดว่าเขาคงกลับบ้านเฉย ๆอะ โรงงานมันร้างไง
เออ
โถ่
เออ คนหายกลับบ้าน
โอ้ยนายคิดในแง่ดีเกินไปมันออกข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเชียวนะ
อ๋อ
อุ้ยแต่ว่าตรงนี้ก็มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยเอ๊ะ
ไหนลอง ต้องใช้มือสีฟ้า
สัญลักษณ์คล้ายๆมือของเราเลยอะฉัน
เออใช่
เออ
จะลองเป่ายิงฉุบกับมันดูเป่ายิงฉุบเฮ้ย
ดูเก็บ เก็บมาไม่ใช่เหรอ? อุ้ย
เฮ้ย
ประตูเปิด
เปิดระบบรักษาความปลอดภัยเย้
ประตูเปิดแล้ว
ฉันเข้าไปด้านในได้แล้วไปเร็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 วอุ้ยมือนี้เนี่ยสามารถสแกนได้จริงๆ
ว้าว
เฮ้ย ๆ
เฮ้ย ถึง เวลาเล่นกันแล้ว
Play time
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท Playtime ฮักกี้วักกี้ยินดีต้อนรับ
เฮ้ยมันน่ารักนะเนี่ยฉันอยากเอากลับบ้านจังเลยอะตัวเนี้ย
โอ้มันตัวใหญ่กว่าเธอเป็นสองสามเท่าเลยนะที่สำคัญขนมันก็นุ่มด้วยจุ๊บแจงอย่าเข้าใกล้มากเดี๋ยวมันก็ดำหมดหรอกสกปรกสกปรก
อะไรอะไรดำ ไม่ฉันว่ามันน่ารักดีออกโอ้โหเนี่ยจะเอาหน้าไถมันด้วยอืม
ขนมันไง สงสัยมันคงอยากหนีออกจากที่นี่เต็มแก่แล้วล่ะ
ไปอยู่บ้านเราปะล่ะบ้านเรามีพื้นที่เยอะนะ
ไม่เอาหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องลุก
เมื่อกี้เสียงใครพูด
ไม่รู้แถมกล่องด้านหลังมันยังกระเด็นออกมาด้วยอะ
ลูกจุ๊บแจงมันลุกเองเหรอ?
ไม่พวกนายอะแกล้งฉันฉันรู้นายอย่ามาหลอก
ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่ตรงนี้
ไม่ ฉัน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 อยู่ห่างจากตุ๊กตาตัวนั้นเป็นโขเลย
มาก
ไม่อะแต่ว่าเมื่อกี้มันต้องเสียงพวกนายแน่ๆมันไม่มีใครอยู่ที่นี่เราจะเป็นเสียงใคร
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่จริงอะ
บ้าบ้าไม่ไม่ไม่ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ
เฮ้ยฉันว่าเราอย่ามัวหลอนกับตรงนี้เลยรีบแปะมือแล้วไปที่ห้องต่อไปดีกว่าฉันอยากรู้ว่าห้องผลิตของเล่นเนี่ยมันจะมีของเล่นอะไรเหลือบ้างไม่มีพลังงานไม่มีพลังงานพลังงานขัดข้อง
เอ้า
เฮ้ย ดูเหมือนว่าไฟที่นี่มันยังไม่ติดเลยอะอืมดู
ต้องไปที่ห้อง อืม
เฮ้ย
จากด้านในนี้อะไรอะไร
อะไรเหรอ?
อ๋อฉันจะบอกว่าฉันเจอเหมือนเจอกล่องอยู่ตรงนี้อะ
โอ้โฮแล้วตกใจเหมือนฮักกี้หันมาเลยอะ
โอ้ตก ตกใจเหมือนกัน <chuckles>
ไม่หันฉันเจอกล่องเฉยๆ
ไหนฉันดูซิในกล่องนี้เหรอ
มันมีอะไรอะแผ่นอะไรอะ?
เฮ้ยมันมีพื้นนี่นา
ฮะ
ถ้าเป็นระบบ Power Room แบบนี้แล้วล่ะก็ฉันคิดว่าประตูที่สามารถเข้าไปได้อาจจะต้องวางพื้นตรงนี้เพื่อที่ให้ประตูมันเปิดหรือเปล่า
ไหนลองดิ
เอาล่ะพี่ไม้ลองดู
ฮึบเฮ้ยเปิดจริง
เฮ้ยเปิดได้จริงด้วย
เยี่ยมเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ยเข้ามา ๆ ๆ
Staff Only นี่เป็นห้องสำหรับสตาฟอีกแล้วมั้งเนี่ยเอ๊ะ
อีกแล้วเหรอ <chuckles>
ปาปาปาไปดู
แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ปิดกลอนไว้ว้าย
เอ้า
โอ้
จุ๊บแจง
ฉันเข้าไม่ได้อ่ะ
จุ๊บแจง
รู้สึกว่าตรงนี้จะมีแท่นไฟอยู่นะเราต้องหาอะไรบางอย่างเพื่อมาทำให้ไฟที่นี่เนี่ยมันสามารถที่จะติดได้รีบหาเร็วเฮ้ย
นี่เปล่า ปุ่มๆ
เร็ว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 
นี่ไงฉันเจอแล้วสวิตช์อีอีเฮ้ย
เฮ้ย
จึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ฉันเข้ามาได้แล้ว
ยาฮูนี่นะ
อ้าว
เปิดระบบ เฮ้ย เอ๊ะ
โอ้ยแต่เรายังไม่ได้ของเลยนะ
เฮ้ย
นะ
นี่ทุกคน
ฮะ
อ้าว
ฉัน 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 ฉันจะบอกว่า ตู้ ตู้ ตู้นี่มัน มันเปิดไม่ได้อะประตูเนี้ย
เอ้า แล้วทำยังไงอะ
ดูเหมือนว่าระบบมันจะปิดตัวลงอีกเช่นเคย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันระบบรักษาความปลอดภัยแบบ สอง ชั้นเหรอเนี่ย เราต้องหาอะไรบางอย่างเพื่อมาทำให้มันเปิดออก พวกนายรีบเข้าไปหาเร็ว
ปาปาปาช่วยกันหาแยกย้าย
มันต้องมีของแน่ ๆ เฮ้ย
นี่ไงสวิตช์อีกอันหนึ่ง
ฮะ
ในนี้เลย
โอ้จริงด้วย อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟเนี่ย ทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ จะทำให้เซฟตรงนี้มันถูกเปิดออก เอาล่ะนะ
ใช่
วางเลย
เปิดประตูจ้า เรียบ เฮ้ย
วิเอ้า
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ฮะ ฮักกี้หายไปไหนอะ
นายเอาไปเหรอ ตัวนี้ฉันจองแล้ว
จะบ้าเหรอ
นั่นดิ
นะ
เธอนั่นแหละเอาไป เพราะว่าเธออยู่นอกประตูอะคิดว่าจะแกล้งพวกเราได้
ฉันไม่ได้เอาไป
ใช่ใช่
หรือไงล่ะ
ฉันยังไม่ได้เอาไปเลย
เอาขโมยไปขายใช่ไหม
ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กแค่เนี้ย ฉันจะเอาไปได้ยังไงตุ๊กตาตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยไปดูในกล่องดิ มีมันอยู่ในกล่องหรือเปล่า?
ตามที่นายบอกว่าตุ๊กตาจะมีชีวิต
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
จริงๆหรอ แล้วคนที่หายไปเพราะตุ๊กตาตัวนี้หรือเปล่าวะ
ฉันไม่รู้ แต่ฉันได้ยินเสียงมันมาจากห้องสีน้ำเงินตรงนั้นน่ะ
<laughs>
อืม
คือ ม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 ันเหมือนเชิญชวนพวกเราด้วย
งั้น
เอาไงดีอะ
เฮ้ย
เราไปหาไหมโอ้ไม่
ฉันว่าเราออกจากโรงงานนี้เลยดีกว่านะ เนี่ย
เออ
เออเราไม่เอาแล้วของได้ไหม
ถ้าเราออกจากตรงนี้ก็น่าจะพอได้อยู่ เฮ้ย ทุกคน ประตูมันถูกปิดไปแล้ว
โอ้โห
เราออกไปไม่ได้แล้ว
ทำไงอะ
ทางเดียวที่จะออกจากที่นี่ได้ มีเพียงแค่หลังโรงงานเท่านั้น
โอ้โห
ซึ่งเราจะต้องผ่านห้องตรงนั้นไปอะ มือตบ นี่
หุย
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยฮึบ
มีจุดมีจุด
ไปเร็วไปเร็ว
ว้าว
ว้าว
นี่เราอยู่ที่ไหนอะ
รู้สึกว่าห้องต่อไปเนี่ยจะเขียนว่า Make a friend โรงงานสำหรับทำตุ๊กตาพูดได้ อย่างที่ฉันบอกเลย
Make a friend
เฮ้ย ทุกคน
เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
นั่นหู หูอะไรอะ แปลก ๆ เหมือนว่า อ้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
มือ มือ
เต็มเต็มตาเลยเมื่อกี้อะ
พวกนายคิดว่ามันเป็นฮักกี้หรือเปล่าอะ มือมันใหญ่ ๆ นุ่ม ๆ ฟู ๆ
สีเดียวกันเลยเอ๊ะฉันอยากกลับบ้านแล้วอะ
เออ ไม่นะ เออกลับได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย นี่มันไม่ชอบมาพากลแล้ว เจ้าตัวนั้นมันมีชีวิต แล้วมันกำลังจะเอาชีวิตพวกเราไปอะ
เอ๊ะฉันจะกลับบ้านฉันจะกลับบ้านแล้วอะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
เอาเป็นว่าฉันจะพาพวกนายไปห้อง Make a Friend แล้วกันตรงนั้นเนี่ย
โอเค
อ่า
มันเป็นที่สำหรับส่งของ พวกเราน่าจะออกจากตรงนั้นได้ ไป
อาจเรา
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
จะส่งตัวเองออกไปจากที่นี่
หาฉันให้เจอสิจ๊ะ
โอ้โห
อุ๊ย มันเชื้อเชิญเราขนาดนี้
<chuckles>
เราจะไปกันอีกเหรอเพื่อน
เราก็ต้องไปดิถ้าเราไม่ไปแล้วจะออกทางไหนอะ
ตอนนี้เนี่ย
เราต้องออกไปจากที่นี่ได้
รู้สึกว่าประตูมันถูกล็อกอยู่ เราจะต้องหาทางเพื่อไปต่อ เอ๊ ฝั่งนี้ โอ๊ย
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮ ฮ ฮักกี้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ หวัดดี
โอ้
ฉันรู้ว่าพวกนายจะมาเอามือสีแดง แต่ฝันไปเถอะ ฉันไม่ให้นายเอาไปได้หรอก อืม อย่าพูดเยอะ อย่าพูดเยอะ นี่แน่ตีตีหนึ่งที
เออตบมันตบมันฉันขอ
ตบมันตบมัน
เออยิงมันยิงมัน
อีกสักที
ตบมันจุ๊บแจงตบมัน
ยิงมัน
ฉันขออีกสักที
มันยิงมัน
อืมแปะ
นี่ อืม
เออ เอาดิวะ
ตบมัน
นี่มันไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะลองไปเหยียบหัวมันแล้วกัน โอ้โฮ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดา มันไม่ใช่ของ
อ๋
เออ
จริง
มันนุ่มไหมมันนุ่มไหมอะ
อ
เออ สาก ๆ นะ แข็ง
โอ้โฮแสดงว่า
น่าจะเก่า
ๆดูตาของมันดิ
เก่าแล้ว
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
ม มันหายไปแล้ว
เฮ้ย
พวกนายดูฮักกี้ดิ
จริงด้วยอะฮักกี้ไปไหนอะ
ต ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นตัวปลอม
เออ
จริง ๆ แล้วมันหลอกเราเหรอเนี่ย
แล้วไหนนายบอกว่าตัวมันนุ่มนิ่มมันตุ๊กตาไง
มันนุ่มจริง ๆ อะ โอ้โฮ
มันไม่น่าใช่ตุ๊กตาแล้วนะ
เผลอ ๆนะเมื่อกี้ที่ฉันขนลุกอะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเจ้านั่นน่ะ มันหายใจรดต้นคอฉัน เอาล่ะกดสวิตช์เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย เครื่องจักรทำงาน
เฮ้ย
อืม ทำการเปิดประตูให้มือสีแดง เย้
นั่นไง นั่นไงกล่อง
เรียบร้อยแล้ว เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถสแกนทางที่จะเข้าไปในห้องผลิตของเล่นได้แล้วล่ะ และแล้วก็มาถึง
โอ
ที่สำหรับ Make Toy พื้นที่ตรงนี้เนี่ย
้
ตอนเด็กๆพ่อแม่ฉันบอกว่าเคยมาที่นี่ด้วยนะ และเขาเนี่ยยังสร้างผลิตตุ๊กตาด้วยมือของพวกเราเอง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกไปจากที่นี่เนี่ย เราต้องทำตุ๊กตาซะก่อน ไม่งั้นประตูตรงนี้มันจะไม่เปิดออก อี้ เปิดไม่ได้แฮะ
งั้นเราช่วยกันหา
ใช่เปิดไม่ได้
งั้นพวกเราแยกย้ายกันไปหาแล้วกัน
ดีกว่า
เดี๋ยวฉันจะลองเปิดสวิตช์ตรงนี้ดู
โอเค
ดูว่าเครื่องมันทำงานไหม
ฉันจะลองหากล่องของนี้ดู
ปึ๊บ
ว่าไง
มีคันโยก นี่มันเป็นคันโยกที่เขียนไว้ว่าสามารถสตาร์ทพลังงานได้ เฮ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ฉันว่าตรงนี้ดูเด่นสุด ลองแปะดูแล้วกัน ปั๊บ
แปะเลย
ปั๊บ อ้าว แปะไม่ได้ งั้นแปะข้างล่าง ปั๊บ โอเค ลองเปิดดู อี เฮ้ย
เฮ้ย มีสายฟ้า
มีมีแสงไฟอะไรกระเด็นออกมา
เฮ้ย
เฮ้ย เปิดแล้ว
โอ้โห
แล้วมันเปิดเลย
เราก็สามารถเปิดด้านในได้ ข้างในมีแคทบีด้วย เจ้าผึ้งแมว เอาล่ะ ฉันได้มาแล้วตุ๊กตาสูตรพิเศษ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เท่านี้เราก็ออกจากที่นี่ได้แล้วทุกคน เย้
วิ
เย้ วู้
ไปเถอะไปเถอะออกกันออกกันออกกันระบบเปิดประตูอัตโนมัติทำงาน
ไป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 
ขอให้เด็กๆโชคดี มีความสุขกับตุ๊กตาที่ได้สร้างสรรค์ โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่พวกเราจะได้กลับบ้านกันแล้วนะ
จะได้กลับบ้านแล้ววู้
พวกนาย
อุ้ยดีใจจังเลยอะฮะ
ฉันกลับก่อนนะเจอกันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้รีบอะ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยตัว
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เออ
อะไรอ่ะ
หนีแล้ว
จุ๊บแจงหนีไป
หนีแล้ว
โอ้โห ฮักกี้มันจะกินจุ๊บแจงแล้ว
โอ้โฮ
โอ้ยมันเดินขึ้นมาข้างบนด้วยอะ
เฮ้ยมันเดินมันเดินขึ้นมาได้ด้วยอะพี่ทำไงอ่ะ
นี
แจงแย่แน่เลยอ่ะ
่ ฉันอยากกอด ฉันอยากกอดพวกนายจริงๆเฮ้ย
ฉันไม่อยากกอดอ่ะ
พวกเรารีบหาทางออกเร็ว มีสายพานตรงนั้นอยู่ไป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 เข้าไปตรงนั้นน่าจะพอรอด
ไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เร็วก่อนที่มันจะลงมา
โอ้ยโชคดีจริงๆนะเนี่ยที่ฮักกี้มันโง่เง่านะไม่งั้นพวกเราคงจะ
น่ากลัวมาก โอ๊ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีอีกสองตัว
เร็วเร็ววิ่ง
เฮ้ยสวยแล้วรีบวิ่งรีบวิ่งแล้วโอ้ย
ฉันวิ่งอยู่
โอ้โฮ
มันยังตามมาอยู่ไหม
ตามดิไม่เหลืออะไรเลยโอ้ย
ฉันบอกเลยนะว่าฉันจะไม่อยู่ตรงนั้นอีกเด็ดขาด
ไปดีกว่า
คิดว่าจะหนีเอ้าอุ้ยฮากิฮากิตกลงไปตายอะ
เอ้า
นี่พวกนายเห็นหรือเปล่า
อ้าว
ไม่เห็น
ทำไมกากขนาดนั้นล่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมอะฮากิคืออยู่ดีๆกระเด็นตายลงไปในนี้อะ
เอ้า
โอ้โหนี่ไงมันมีรูอยู่เออ
วาย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อย
ตอนแรกมันยังไม่มีรูไม่ใช่เหรอ?
ปลดปล่อยฉันลงไปในรูซะไอ้เจ้าฮักกี้โอเค
แล้วมันตกตลอดเลยนะ
งั้นก็หมายความว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นกับดักของฮักกี้นะงั้นพวกเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า
อา ไป
ปะปะ
ข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยมีประตูอะไรแปลกๆด้วยดูสิ
ๆ ๆๆ ไม่สัญลักษณ์อะไรน่ะ
มันเขียนว่าเป็นสัญลักษณ์หัวใจสัญลักษณ์เสื้อผ้าแล้วก็สัญลักษณ์เพชรพลอยโห
ถึงบ้านยังฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
นี่มันคล้ายๆกับโรงแรมเลยเหมือนในเกม
เออเหมือน
Poppy Playtime จริงๆเลยนะเนี่ยทุกคน
ใช่
ใช่ ๆ ๆ
มันหันหน้ามาด้วยอ่ะ
ตัวอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยน่าเกลียดเลยเฮ้ย
เฮ้ย อะไร
อุ๊ย
โอ้โหและแล้วพวกเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งไม่
ไม่เอาแล้
ไม่เอาแล้ว
ว
โอเคค่ะเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Mini World Poppy Playtime นะบอกเลยว่าคนทำ map เนี่ยเก่งมากแล้วก็เจ๋งมากๆเลยที่ทำ map ออกมาได้คล้ายๆกับของจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ สุดยอด
นี่แล้วในตู้เนี่ยก็ยังมี Poppy ด้วยบอกเลยนะว่าถ้ามี part สองเนี่ยแป้งคิดว่ามินิเกมก็น่าจะสร้าง map แบบนี้มาเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ใช่ได้
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย
กลับมาแน่นอน
ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แปะ